ฮัลโหลพี่หมอนัทนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ Rinmanee Clinic สาขาเดอะพาซิโอพาร์คถนนกาญจนาภิเษกเช่นเคยนะครับ วันนี้หมอมีเคสพิเศษนะครับ เป็นเคสที่จะมาจี้กระแล้วก็ติ่งเนื้อนะครับ เป็นเคสที่จะมาจี้กระติ่งเนื้อนะครับ เห็นว่าเคสนี้นะครับจะมีกระเนื้อนะครับ บริเวณตรงหน้าแก้มนะครับ แล้วก็ใต้ตานะครับ แล้วก็จะมีพวกต่อมไขมันบางส่วนนะครับผมนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราจะใช้ CO2 เลเซอร์ในการรักษา แล้วก็เอาพวกกระเนื้อติ่งเนื้อพวกนี้เนี่ยให้หลุดออกไปจากใบหน้าของเรานะครับเห็นว่าฝั่งนี้ก็มีเช่นเดียวกันนะครับ พวกนี้เกิดจากอะไรได้บ้างครับ เกิดจากแสงแดดนะครับ เกิดจากฮอร์โมน หรืออาจจะเกิดจากปัจจัยอย่างอื่น เช่น พวกครีมที่เราใช้ก็มีผลนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องทาครีมกันแดดนะครับ ในการรักษาก็คือการใช้ CO2 เลเซอร์ในการกำจัดพวกนี้นะครับ หรือจี้ให้มันออกไปนะครับ ที่สำคัญหมอแนะนำนะครับ ห้ามไปซื้อพวกยาที่ใช้แต้มนะครับ เพราะพวกนี้เนี่ยจะเป็นกรดนะครับ เกิดเราแต้มไปนะครับ เราไม่สามารถที่จะกำหนดความลึกหรือขนาดของบาดแผลได้ จะทำให้มีการเกิดการไหม้ของแผลหรือการแพ้ได้นะครับ แล้วก็บางครั้งเนี่ยไม่หลุดด้วยนะครับ แล้วก็เป็นสะเก็ดที่ดำหรือเข้มกว่าเดิมด้วย เพราะฉะนั้นมาหาหมอนะครับ ใช้ CO2 ดีกว่านะครับ โอเค หมอจะเริ่มจี้ด้วย CO2 เลเซอร์แล้วนะครับ คนไข้พยายามหลับตาห้ามลืมตาตลอดเวลานะครับ แล้วก็อย่าดึงหน้าหนีนะครับ ถ้าเจ็บไม่ไหวบอกให้หยุดได้นะครับ ตอนนี้เราใส่ยาชาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนยิงเราจะใส่ยาชา 30 นาทีนะครับ